Surprise, motherfucker.
เอาละท่านผู้ชมนะครับผมนี่กับผมฟูเวอร์เกมเมอร์นะครับต่อ part ที่สองนะครับสำหรับเกม Resident Evil Gun Survival นะครับ <laughs> ตอนนี้ได้เปลี่ยนจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ถนัดการยิงมากขึ้นนะครับการบังคับอะไรนี้ถนัดมากขึ้นเลยใช้จอเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้โปรแกรมเอ่อ Emulator พี เอส วัน นะครับหรือว่าเล่นเกม พี เอส วัน ว่า พี เอส เอ็กซ์ บนเครื่อง พี ซี ไง แต่เราทำคลิปให้ดูนะ แล้วก็ปรับการตั้งค่าใช้จอยใช้แป้นพิมพ์อะไรให้ดูด้วยนะครับแต่วันนี้ขอเล่นอันนี้ก็ติดใจมากเลย Resident Evil เนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบ Resident Evil ตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้วอ่าวันนี้มาจะมา cast ให้หมดเกิดทุกภาคเลยนะครับที่เราเคยสัญญากันไว้โอเคเริ่มเลย part ที่สองหลังจากที่มีคนหนึ่งในโทรศัพท์โทรบอกแล้วว่าเราเป็นฆาตกรนะครับ อ่าเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเราชื่ออาร์ทอมสันนะครับหลังจากที่ฆ่าไอ้บอสไอ้บอสหัวสมองไหลออกมา มีรถตู้นะฮะท่านผู้ชม เขาบอกว่าภาพนี้ครับเป็นภาพที่ อ่าบอกไงเล่นง่ายไปไหมนะเพราะว่ากระสุนที่มีไม่จำกัดนะครับต่างกับลิลับกับภาคอื่นเลยที่มีกระสุนที่ ต้องเอาเอาชีวิตรอดได้นะครับแต่ภาคนี้มันบอกว่ามันเดอะบูแหลกนะแต่ว่ามันก็มีความหล่อซ่อนอยู่บ้างนั่นคือการเปิดประตูนะครับโอเคเปิดเข้าไปนะครับใช้ cracker key นะครับโอเค อ้าวฮอนะครับแต่ต่อจาก part ที่แล้วใช่ไหม มีฮอนะครับ โอ้ดึงคนเข้าไป อ๋อนี่ทหารลงมานะครับตอนที่เราจะเจอจะฆ่าผู้ทหาร ใครวะ นะครับจะฆ่าเลยครับเพราะว่า จะฆ่าไม่ได้ด้วย มันพูดอะไรไม่มีซาผมก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ <laughs> ไปไปไป มีฮอสองลำนะครับแต่ทหารมาแค่คนเดียวที่เราเจอนะท่านผู้ชมโอเคเตรียมพร้อมครับ อ่าเปิดประตูครับเนี่ยฉากมันเปิดประตูแบบนี้ครับที่เป็นฉากระดับตำนานนะครับสำหรับ Resident Evil ไม่มีเกมไหนทำแบบนี้ได้อีกแล้ว <laughs> ทำไปติดลิขสิทธิ์เลย อ่า โอเคฮาร์ดไดรฟ์ อุ้ย what's that นั่นอะไรอ่ะซอมบี้นอนอ่ะ โอ้ เตรียมตัวครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปมีแก๊สออกมาด้วย อ้าวเฮ้ยสลายตัวได้ด้วยเว้ย โอ้โหหายตัวได้นินจาฮาโตรินี่ ชิมิบอชิมิบอ จะหาของก่อน หนังชื่อนี่ Dino Crisis โอ้โห แหมใครใครที่รู้จักเกมนี้ดีก็น่าจะเป็นรู้นะเป็นเกมน่ารัก <laughs> ไม่น่ารักเป็นเกมล่าไดโนเสาร์นะครับ ตู้เกมอยากเล่นนะ โอเคเปิดประตูเข้าไปครับ ก๊อกก๊อก ขอเข้าหน่อย อุ้ยอะไรวะ cutscene เหรอ อ่า cutscene ก็อาร์ตสันยืนยงโอ้โหทหารสองคน มีปืนมีแค่ข้ามีแค่ปืนพกอ้าวเฮ้ยเป็นไรอ่ะ หายสลายตัวได้หายตัวนี้ ใครฆ่าให้อ่ะเอาหายตัวเองอ๋อนู่น
Die, Vincent!
ใครวะ ใครวะ
Die!
ตายเอ้ยใครวะ อาร์ครวมดีอาร์ค โอ้โห หายตัวไปยิงแล้วก็หายตัวไป เป็นเกมที่ปืนกระสุนดีนะ เอากระสุนมามามาเกยไก่โอเค เราจะกลับมาห้องเดิมไหม โอเคกุญแจมาครับ อ่า arcade key หรือว่ากุญแจห้องเล่นเกมนะครับใช่ไหมน่าเป็นกุญแจตู้เกมนะครับกุญแจตู้เกม arcade เนี่ยว่าตู้เกมใช่ไหมวะ ใช่นะครับ โอเคไม่มีของเลยอาหารโอเคเปิดประตูไปก๊อกก๊อก กึกกึกโอเคเปิดประตู What the fuck อุ้ย cutscene เหนียวเหรออ๋อไม่ใช่ ทางนี้ไปได้ไหมครับเนี่ยอย่าออกไปมัน มันเท่นะออกไปทีหนึ่งเท่เลยอาร์คทอมสันลุยเข้าเพื่อน We come to the enter hall ใช่ไหมโอเคใช้ arcade key เปิดประตู อ่าแตนแตนแตน อุ้ยเฮ้ย เออเอออย่าทุบดีอย่าทุบไม่ทุบหรอกครับไม่ทุบหรอก โอเคใช้จอยที่สัตว์มากขึ้นเลย อยากกินน้ำหิวน้ำจงเบยจุกกระเบย นั่นเฮ้ยอะไรวะ โมเฮม น่าจะเป็นอ่าที่ เหมือนแฉลงนั่นเป็นที่งับอะไรสักอย่างนะหรือว่าไม้เท้านะครับ เฮ้ยสมุนไพรต้นยักษ์ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่สมุนไพร ใหญ่เกินอย่างนี้ เห็นมาล่างครับ หาลงบันไดยังเป็นนะครับฉากทุกฉาก โอเคลงไปเลยเพื่อ เอา เฮ้ยยาสามคนสามคนโดนทุบหนึ่งคนโดนทุบอีกสองครั้งโดนทุบสองครั้งยังไฟปกติเอ้ยไม่ไฟแล้วคราวนี้คัชคัชชั่นแล้วคัชชั่นแล้วตอนนี้โดนทุบไปแล้วสองครั้งเออ ต้องทุบแล้วอ่ะแม่ละเมสมุนไพรกินเฮิร์บอยู่ ใช้เลย ไฟแล้วตอนนี้ มันเป็นการเล่นที่สิ้นเปลือง โอเคตัวนี้จะ save ไว้ก่อนนะครับ เอาแล้วครับ ต่อแล้วกัน จบป่ะ เมื่อกี้ครับผมจะบอกว่าเซ็งมากเลยครับ ถ่ายไปแล้วแล้วมันติดมัน action ไม่ติดเว้ย เซ็งครับไม่เซ็งไม่ได้ไงเหรอครับต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่ เซ็งไหมล่ะครับ โอเค นั่นมันคือสเปรย์ชิบอคืออะไร Fish is spray อ๋อสเปรย์เอาไว้เวลาตัวเหม็นนี่ฉีดได้รักแร้ใช่ไหมไม่ใช่อันมันโรออนนะครับแอคอันนี้มันสเปรย์เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเอ่อสเปรย์ฉีดแล้วเอ่อฟื้นฟูตัวเองนะครับเฉงเรื่องนะครับอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมเลือดเพิ่มมาอุ้ยการพนันอู้อยากเล่นจังเลยอ่ะอือเล่นไม่เป็น โอเคเล่นมากพอแล้ว เข้ามาเถอะ ประตู ก๊อกก๊อก เมื่อกี้ ถ่ายไม่ติด action มันกระโปก <laughs> อย่าจะด่า action ในกระดาษไม่ลง โอเค ห้องนี้มีอะไรซ่อนงำอุ้ยปืน handgun C ด้วยนะ handgun C กระสุนจำกัดแน่นอน ไอสัตว์กระสุนจำกัดสิบห้านัดที่ handgun A นี่มันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวก็จำกัดเปล่าวะ เราดูตรงกระสุน handgun bullet อ๋อนี่กระสุน มันไม่มีวะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ เซ็งเลยครับ เฮ้ยถ้า handgun B เดี๋ยว <laughs> มันมี A มันต้องมี B เดี๋ยวมันไม่มีอะครับโอเคเจ้าแม่ง เฮ้ยเจ้านะ อุ้ยระเบิดใช่วะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะเหมือนน่องไก่เนี่ยเอาไว้กินไม่ใช่ อะไรวะเหมือนระเบิดดูไกลดูไปก็เหมือนน่องไก่ไม่ใช่นะไป ตู้เกมเลยนะโอเค ใต้ท่อระบายน้ำเปิดเข้าไปเลย เปิดฝา โอ้โหมีชาแบบนี้ด้วยครับลง render ลงไป โอ้โหเสียงโคตรดังครับ ไม่ใช่ซอมบี้เขาตื่นตัวหมดเลยเหรอ <laughs> เอาละลงมาแล้ว ตรงนั้นมีอะไร ตรงนั้นมีอะไรอะไร ตรงนั้นมีอะไร เปิดได้ไหมอ๋อ เปิดไม่ได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ มันบอกว่าอะไร เดี๋ยวดิ บอกว่ามันล็อกจากด้านนอกใครมันล็อกวะใหญ่โก้ไปข้างนอกได้จะเมือง ได้จะเมืองเดี๋ยวเปิดล็อกให้ดูนะ โอเคขึ้นได้อีกไหม ถ้าเกิดผมลงน้ำนี่จะเป็นอะไรไหม <laughs> ลงน้ำนี่จะมีปลาปิรันย่ามากัดตูดผมไหมหรือว่ามีตัวอะไรมันกระโดด <laughs> อ่าจับเอ่อเข้าไปไงลากลากลากไปกินในน้ำเนี่ยกัน เฮ้ยนี่อะไรอะ render ทำไมมันต้อง A เดี๋ยวขึ้นได้ปะ ไม่ได้อะ อืมฝาปิด ใครปิดฝาวะ A X X ทำไมอุ้ยมัน ตาใน The Eye นี่ว่าใครที่รู้จักเกม The Eye คนเดียวรู้ดีเนี่ย Keep out What the fuck ไปเถอะครับเปิดประตู จะออกไปทำไม Keep out ทำไมแล้วต้อง keep ไม้ด้วยเหรอ ฉันไม่เคยจะเรียนได้พูดเลยอุ้ย โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาล อะไรวะ โน้ตสมุดโน้ต จอห์นนิเตอร์แอนดี้ไดอารี่เป็นไดอารี่ของแอนดี้นะครับ อ่าเกี่ยวกับ แอนดี้ อ่าโน้ตของใต้ท่อระบายน้ำแห่งนี้นะครับ วันที่หกกันยายนฉันไม่เคยเห็นเขาเลยแต่ฉันได้ยินมาว่ามีคนเรียกร้องให้วินเซนต์ได้กลายเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมืองนี้อย่างเป็นทางการ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ส่งมาจากสำนักงานใหญ่อัมเบร่าในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นเหมือนปีศาจเขาไม่ลังเลเลยที่จะเลือกที่จะฆ่าเพื่อนของเขาเพื่อจะให้ส่งเสริมเขาเขาเองดีตั้งแต่ฉันอยู่ในท่อระบายน้ำอันแสนมืดมิดแห่งนี้มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับฉันเลย วันที่ ยี่สิบ กันยายนฉันได้ยินข่าวลือที่น่าขยะแขยงมากเลยว่ามีผู้บัญชาการคนใหม่ชื่อวินเซนต์เขาได้สนับสนุนบุคลากรแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดและการทดลองที่ป่าเถื่อนทุกวัน ได้นำเด็กเข้ามาจากทั่วทุกมุมโลกฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเด็กพวกนั้นถูกนำตัวมายังเมืองนี้แต่แน่ใจว่าต้องมารบกวนดีฉันก็ไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมตราบใดที่มันไม่มากระทบถึงตัวฉัน วันที่ สิบ ตุลาคมดูเหมือนว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาฉันไม่ทราบรายละเอียดนักแต่ฉันได้ยินมาว่าผู้บัญชาการวินเซนต์ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่โหดร้ายมากเลย วันที่ เก้า พฤศจิกายนวันนี้ที่ผ่านมาผู้บัญชาการวินเซนต์ ได้ลงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบเราได้พูดคุยกับเขาเล็กน้อยแต่ฉันจะได้เห็นอะไรเหรอแต่ว่าความโหดร้ายในตัวเขาเมื่อฉันได้ให้ภาพเป็นของที่ระลึกให้กับเขาเขาก็โกรธจัดอย่างมากและเขาก็กระตุกปิดซะบ๊ายบาย
A picture.
Occasion อะไรเนี่ย เป็นไรอาร์คเป็นไร โอ้โหหน้ามึงนี่หว่าอาร์คหล่อไม่เบาเนี่ยไม่น่าโอ้ไม่
No. This is me.
นี่มันฉันนี่
I am Vincent.
เอ้ย
It was all my fault.
นี่มัน ของฉันทั้งหมดเลย นี่อ๋อใครวะนี่แกเป็นใครอ่ะใคร
Who are you?
Wait.
วะเอาไปเลยแล้วก็แล้วก็
Please don't kill me.
อย่าฆ่าฉันนะเอาไปเลยจะไม่ได้ทำนะทำ โอ้
I didn't know anything about you then.
โห ฉันไม่กินอะไรเลยอยู่ก่อนเอ้าไอเด็กหัวทองทำไมมันทำงานน่ะเฮ้ยหนู
Stop!
หัวทองทำไมอ่ะหัวทองนั้นมันหล่อไงวะแหมทำอาร์คนี่อาร์คนี่ทนไม่ไหวเลยอะไรวะสุด shotgun นะครับไม่มีช็อตไม่มีปืน shotgun แล้วทำไงวะนี้ โอเคครับตอนนี้อาร์คปีรูปแฟนคลับเขาแปะรูปเขาเต็มเลยนะครับ น่าจะเป็นอ่าโรคจิตเนี่ยเบา <laughs> แปะทำไมวะ ไอ้ห่ำเอ้ยแปะเต็มตู้เลยเนี่ยรูปกูหล่อนะเหรอ อ่าไม่ใช่กูนะอาร์คนะโอเคเปิดประตู เด็กนะไอเวนั่นเป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาไดอารี่มาพากอีกทีนะครับเนื่องจากมันยาวไปผมจะไดอารี่ทุกอันมาพากอีกทีนะ โอเค อู้ ไอเด็กเวไปไหนหรอวะไปอย่างเร็วเลยครับ ไปอย่างเร็ว สวัสดีอุ้ยเฮ้ย มาจากมาจากไหนโอ้โหฟันอย่างเร็วเลยมาจากแม่งเอ้ยโอ้โหลิ้นลิ้นพันลิ้นทำลิ้นมันลิ้นยิงทำไมเอายิงอะไรตอนนี้ ตาก็อาชักอาชักดิ้นทำไมนายดิ้นทำไมดิ้นทำไมมาอย่าไม่รู้ตั้งตัวแหมไม่เสีย กินเฮ้ยไปแล้วเนี่ยสุ่มไทยไทยเลย ไฟนะปกติเดียไม่มีอะไรมากเจอไอ้ลิ้นยาวนี่พันตัวไปนิดหนึ่งนะครับ เฮ้ยแม่งไปอย่างไวนะไปผลทอง ใหญ่รู้นะ ไป โอ้โหเสียงนี้เหยียบที่หนึ่งดังเลยนะเนี่ย ถึงว่ามันถึงไม่มาอุ้ย พาราไดซ์ สวรรค์ห้องสวรรค์สวรรค์ในนรก อืมโอเคถึงจุดสูงสุดแล้วใช่ไหมนี่นั่นเป็นตอนจบแล้วใช่ไหม โอ้โหเปิดประตู เข้าสวรรค์กันเปิดประตูสู่สวรรค์นิรันดรเปิดประตูสายกอนแล้วมานอนตืดกันใช่เลยฮะ โอ้โห เยอะจังวะสี่สองตัวนับก่อนแป๊บ โอ้ยสองเอ้ยโอ้โหมาจากไหนวะ อย่าอย่าไอ้จุกกับกูได้ไหมมามากัดมากัดอะไร นายกัดฉันทำไอ้ชิบหายเลย reload ในตอนนี้ reload ในตอนนี้ reload อะไร reload ทำไม เฮ้ย นั่นมันโอ๊ยไม่ตายไม่ตายโอ้ยโอ้โหจากไหนเนี่ยมาจากไหนครับ ท่านผู้ชมมาจากไหน โอ้โห ไม่สู้ไม่เสี่ยงเลยครับตกใจนะนี่แล้วไปไม่ได้ด้วยนะ แคนชั่นอีแคนชั่นเลยไหม เอาละ เอาละ อะไรวะ ออฟฟิศ prison ออฟฟิศแล้วก็คุกคุกเหรอต้องไปคุกสิครับคุก คนคุกนะคุกล็อก คอกลุกอะไรมึงคอกลุกควยดูดูควย โอเค อันนี้อะไร reception ประชาสัมพันธ์มีประชาสัมพันธ์เนี่ยเหรอพาราไดซ์เนี่ยอ่าเดี๋ยวว่าจะขึ้นสวรรค์ชั้นไหนไม่ใช่แล้วโอเคเปิดประตู What the fuck ไอเด็กเวรไปไหนอย่างเวรวะไปอย่างเร็วนะโอ้ อีกเอ้ยโอ้ยโอ้โหมาจากไหนมาจากไหนพี่ มาจากไหนมาจากไหนมามาจากไหนโอเค โดนกัดไปหลายทีแล้วเนี่ย โอ้โหมันมา มันมาแบบว่า ทุกรอบด้านนะจะไปยังไงมันต้องใช้ คือเล่น Resident Evil ไม่เก่งด้วยนะครับก็เลยไปอยากที่เห็นนะอย่าว่ากันนะนะครับผมอยากเล่นนะครับอยาก cast ด้วยอยากให้เรื่องภาษาสื่อสารประเพณีไทยนะครับ โอเค ออฟฟิศนี่ ชั้นนี้มีอะไรพามาพากลนะเนี่ย เขียนอะไรวะ ไป ไปกัน ทอมบี้โอ้โหประตูที่ช่างหรูหรา อลังการไอเด็กเวรไปไหนวะ อยากรู้ดิมั้ย ไม่ใช่เขาคุกอุ๊ยอัมเบร่า ทำไมต้องอัมเบร่าของอัมเบร่าเหรอล่มใช่ไหมแหมอัมเบร่านี่ไปอยู่ใต้เนื้อยำทุกอย่างอัมเบร่าขอใส่หมวกได้ไหมอย่าใส่หมวก เฮ้ย Prison Ship Diary อ่า Diary กับคุกนะครับคุก คุก วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ในวันนี้เราได้รับการ replay การรายงานของเราเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้มีหนูตะเภาได้ฆ่าตัวตายกว่า ยี่สิบ ตัว สำนักงานใหญ่ก็ไม่ได้ดู เหมือนจะมีข้อสงสัยและบอกว่าพวกเขาวางแผนที่จะทดแทนหนูตะเภาเร็วๆนี้ที่จะสายเกินไป แต่ตอนนี้ฉันเริ่มเสียใจที่ฉันได้ส่งรายงานปลอมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย เมื่อมันเกิดขึ้นจริง ฉันก็จะหนี อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ที่ฉันยังอยู่ในเมืองนี้ มันมันหมายถึงความตายของฉัน ฉันว่าฉันกล้าที่จะต่อต้านผู้บังคับบัญชาการวินเซนต์ ฉันจะไม่ลืมรอยยิ้มที่โหดร้ายของวินเซนต์เมื่อเขาถูกยิง เด็กผู้ชายที่พยายามที่จะหลบหนีออกมาจากใต้คุก ออกมาจากคุกในคืนนั้น มันดูราวกับว่าเขากำลังฆ่ารังของแมลง ผู้บัญชาการวินเซนต์ย่อมเป็นบุคคลที่มากเลือเลือกเย็น เหมือนอย่างที่เขาลือกันว่าเขาเป็นฆาตกรที่แท้จริงฉันอยู่ในตำแหน่งที่ฉันควรจะรายงานความจริงไปยังสำนักงานใหญ่แต่ฉันกลัวฉันกลัวท่านผู้นำผู้บัญชาการวินเซนต์ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไรดี ปิดไปเลย เอาไปลากกุ้ยกุญแจทองคำเลยนะกุญแจกุญแจวะ กุญแจไขห้องคุกไขกุญแจคุกกุญแจคุกสมุนไพรโคตรใหญ่เลยอยากได้ไม่ใช่ อะไรอะไรวะถ้ามีเหล้าดูสักขวดนะ อะไรวะ บอดี้บุ๊กอัลเบล่า ไลน์อัพเฮีย หนังสือกับอัลเบล่าเหรอเกี่ยวกับร่มเหรอการใช้ร่มเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ละหรือองค์กรนะอัลเบล่า เดี๋ยวผมจะศึกษาภาษาไทยทุกภาคเลยเนี่ย ภาคนี้ไปการภาคนี้เลยโอ้โห ดักว่าพี่เหรอเนาะพี่ โอ้โหเมื่อกี้เห็นว่าตายแล้วนะมาจากไหนอีกเนี่ย มาจากไหนอีก มาจากไหนอีกครับ ทำไมต้องมาทางนี้เฮ้ยซอมบี้มันควายเปล่าวะท่านผู้ชมมาอันนี้ไม่ได้มันก็ไม่มาแล้วครับมันต้องมันต้องเดินอ้อมนะครับท่านผู้ชม มันต้องเดินอ้อมด้วยนะไม่อ้อมนี่มันอยู่ไม่ได้เลยนะ โอเค เคสมุนไพรกูหมดเฉยนะไม่อยากใช้สเปรย์ฉีดตารักแร้นะมันหมิ่นเกิน <laughs> เปลืองนะครับ เอาไปว่าชีวิตกลางๆเนี่ยพอแล้วนะครับไม่ต้องไฟเราไม่ต้องไฟกันได้ไฟควายไม่ใช่นะ เอาละไม่มีใครรอกูเลยโอเคดีมาก พิซซ่าเซลคี เอาละเปิดประตู ต้องมีอะไรรอผมแน่นอนในคุกนี่ ไม่มีด้วย ไม่มีใครมาเซอร์ไพรส์กูหรือไงวะ โอ้ยเชือกนั่นไง รบเชือกนะครับ